เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้จะพามาเปลี่ยนไฟท้ายฟีโน่ ไฟท้ายอ่ะอันตรายนะเพื่อนๆ อย่าให้มันขาดนะ เวลามันขาดแล้วกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยเดี๋ยวพวกมาข้างหลังไม่เห็นเดี๋ยวจะมาชนท้ายเอา เดี๋ยวผมจะไปพาเปลี่ยนนะ ง่ายๆแป๊บเดียว ซึ่งอะไรเนี่ยผม ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมบอกพิกัดด้วย ราคาถูกด้วย ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนสตาร์ทนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูว่าไฟมันไม่ติด ปกติถ้าเราสตาร์ทรถแบบเนี้ย ไฟท้ายมันจะต้องติด เวลาเบรกก็จะต้องติดด้วย ลองกำเบรกดูนะ กำเบรกก็ไม่ติดทั้งเพื่อให้เราทำงานง่าย เราถอดตัวนี้ออกนะเนี่ย ตัวพักกันตกเนี่ยเอาออก ถ้าเพื่อนๆไม่ถอดก็ได้นะ แต่ว่าผมผมจะถอดอะเวลามันทำมันจะได้ง่าย จะได้สะดวก อ่า ออกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ถอดตรงนี้เป็นสกรูสองตัวนะ อ่า นี่ สองตัว เวลาถอดนะระวังบูทมันจะหายนะเนี่ย ผมลืมบอกเมื่อกี้มันมีน็อตตรงนี้ด้วยอีกตัวหนึ่งอีกสองตัว เป็นสกรูเหมือนกันสองตัว เนี่ยสกรูแบบนี้อีกสองตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวออกกัน พอเราออก ตัวเนี้ยขยับมันหน่อยนะ ขยับเลื่อนไปข้างหน้านิดนึง ขอเลื่อนหน้าไปนิดนึง นี่แค่นี้เองออกละ ทีนี้หลอดไฟมาอยู่ตรงข้างล่างนะ เดี๋ยวให้ดู หลอดไฟจะอยู่ข้างล่างนะ ไอ้ตัวนี้ยกออกมาก่อน อ่า ยกสายออกมาเสร็จปุ๊บเอามือเข้าไป แล้วก็บิด บิดซ้ายนะ อ่า บิดซ้ายเนี่ยหลอดไฟออกมาแล้ว ง่ายๆเลย อ่ะ เวลาถอดแล้วก็กดหน่อยนะ กดแล้วก็หมุน ออกมาละ สังเกตหลอดนี่มันดำมากเลย เห็นไหม หลอดมันดำ จะเปลี่ยนตัวใหม่ นี่ อันนี้ตัวใหม่ ไปเดี๋ยวใส่เข้าไป กดลงไป แล้วก็บิด นี่ แบบนี้ เห็นไหม ใส่ละ แต่แน่ๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง เปิดสวิตช์กุญแจเราลองสตาร์ทดู ก่อนใส่เราลองสตาร์ทดูก่อนนะ อ่ะ อันนี้พอเปิดกุญแจเนี่ยไฟก็ติดแล้ว อันนี้โอเค นี่ โอเค เรียบร้อย นะ ทีนี้ก็ใส่คืนนะ ตัวใส่คืนเพื่อนๆน่าจะจำได้นะ เวลาเราใส่คืนน่ะ เราก็ให้มันตรงล็อกมันนะ แล้วก็บิดขวานะ ใส่ให้ตรงล็อกเขา พอได้ล็อกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดนิดนึง แล้วก็บิดขวา อ่า บิดขวาแล้วก็แน่นแล้ว แล้วก็ประกอบไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วเพื่อนๆแป๊บเดียวทำเองได้ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม อ่ะแค่นี้ เนี่ยมันง่ายเดี๋ยวเราใส่ ก็ใส่ครับ มันง่ายมันทำเองได้เพื่อนๆ อันนี้ผมผมซื้อมา กี่บาทหลอดไฟหลักสิบอะ ไม่ถึงไม่ถึงร้อยอะ ใช่ไหมเสร็จละทีนี้เราก็เอา ตัว กันตกมาใส่ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยผมทำไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีนะ คลิปมันอาจจะยาวหน่อยว่าผมช้าไงจริงๆอะผมใส่แค่แป๊บเดียวเอง ถ้าดูจากตามคลิปแบบมันก็ไม่ถึงสิบนาทีอะเห็นไหมมันง่ายมันง่ายแล้วยิ่งผมมีพวกบล็อกแบบเนี้ย ลูกบล็อกแบบเนี้ยเวลามันทำงานมันก็ง่าย ผมก็ใส่ผมก็หมุนเลย โอเคหมุนนะ นะง่ายแป๊บเดียว แป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆเห็นไหมการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายอ่ะแป๊บเดียวเสร็จแล้วอันนี้เป็นหลอดเก่าเดี๋ยวก็จะทิ้งไปอันนี้เป็นหลอดใหม่ที่ผมสั่งมาการเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนเองได้ภายในภายในห้านาทีไม่ถึงห้านาทีเสร็จง่ายเราทำเองได้ถ้าเรามีอะไรเงี้ยเราก็ประหยัดเงินในกระเป๋าอะอย่างตัวอะไหล่ที่ผมสั่งมาเนี่ยหลักสิบเองผมกดมาจากแอปส้มหลักสิบ ใน TikTok ก็มีนะครับคือมันประหยัดอะถ้าเราทำเองได้ถ้าเพื่อนๆอยากทำเองอะดูในคลิปนี้ทำเองได้แน่นอนยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะฝากรบกวนเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะนะให้ด้วยนะให้ถึง สี่พัน ให้ถึง สี่พัน ซับไปด้วยกันเอ้ย สี่พัน แล้วนี่หว่า ห้าพัน ซับไปด้วยกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะถ้าเห็นคลิปนี้ประโยชน์ก็แชร์ออกไปไปวันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย